สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้เราก็อยู่ที่หาดพัทยา 2 เหมือนเดิม หลังจากที่เฮาเก็บไปให้ยายมื้อวานเนาะค่ะ ยายลาวเลยอยากมาเก็บเอง ก็เลยพาลาวมาเก็บนะคะมื้อนี้ เดี๋ยวสิพาย่างไปหาคุณยายนะคะ เดี๋ยว นี่ค่ะ <laughs> กำลังตั้งหน้าตั้งตาเก็บเลยกับหลาน ได้เยอะไหม ได้หลายบ่แม่ หืม มื้อนี้ได้หน่อย แสดงว่าเพิ่นมาพากันมาเก็บเอาเบิดละมั้ง
เจ้าเก็บหลายเนาะ
เหรอ
หาบสองหาบ
ไหนเบิ่งก่อน เพิ่นได้เป็นหาบได้เหรอ
ว้าย
โอ้ โอ้ ได้ถุงนึง อันนี้เอามาอย่างนี้ มันเน่า <laughs> ยายเฒ่าเก็บ
อันใดเก็บไปถุง
เออ เอาพอกินนั่นบ่ บ่ปวดหลังหรือก้มขนาดนั้นน่ะ
ปวดอยู่ อดเอา
อดเอา อยากกินหอย อยากได้หอย อดเอา อันนี้มันก็บางไปหลายแล้วล่ะเนาะ เพราะว่าเพิ่นพากันเก็บไปเบิดแล้ว
มันก็สิขึ้นมา
นี่
ขึ้นมาอีกอยู่
นี่ยังมีอยู่
มันก็สิบก
นี่ค่ะ